วันนี้นะคะก็มาพบกับห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูผู้สอน นางสาวกันสุดาเทพพุ่มหรือครูผักบุ้งเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่อง การหาผลบวกของจำนวน 3 จำนวนค่ะ และนักเรียนรู้ไหมคะว่าการบวกจำนวน 3 จำนวนเป็นอย่างไร ถ้านักเรียนยังไม่รู้เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้กันค่ะ ไปทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ นักเรียนว่าการบวกจำนวน 2 จำนวนเป็นอย่างไรแล้วค่อยไปเรียนรู้จาก 3 จำนวนเนาะ โอเคค่ะนักเรียน ตัวอย่างนะคะ เช่น 25 บวก 35 เท่ากับเท่าไหร่ ลืมแล้วหรือยังคะว่าการบวกลบจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ หลักร้อยก็ตรงกับหลักร้อยนะคะเรามาเริ่มบวกกันเลยค่ะ5 หน่วยนะคะ บวกกับ 5 หน่วยได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้เป็น 10 หน่วย หรือ 1 10 กับ 0 หน่วย ให้นักเรียนเขียนเลข 0 ในหลัก 10 แล้วก็ทดเลข 1 10 ในหลัก 10 นะคะ ต่อไปเรามาดูที่หลัก 10 ค่ะ 2 10 บวกกับ 30 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 50 ไปรวมตัวทดกับด้านบนใช่ไหมคะ ไปรวมตัวทดด้านบนอีก 1 10 เป็น 60 นะคะ ดังนั้นนะคะ 25 บวก 35 นะคะ เท่ากับ 60 เป็นการบวกจำนวน 2 จำนวนนั่นเอง วันนี้นะคะครูไปซื้อแตงโม 6 ผลนะคะ ซื้อชมพู่ 4 ผลนะคะ ซื้อแอปเปิลอีก 7 ผล นักเรียนคิดว่าคุณครูจะซื้อผลไม้กี่ผลคะ อุบไว้ก่อนเนาะ นักเรียนคิดว่าเป็นการบวกหรือการลบคะ การบวกใช่ไหมคะ แล้วก็มาดูคำนิยามกันค่ะว่า การบวกจำนวน 3 จำนวนเนี่ยจะต้องบวกจำนวนไหนก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมาบวกกับจำนวนที่เหลือ หรือผลบวกเนี่ยจะต้องเท่ากันเสมอนะคะ ซื้อแตงโม 6 ผล ชมพู่ 4 ผล แล้วก็แอปเปิล 7 ผล ครูเนี่ยจะซื้อผลไม้ทั้งหมดกี่ผลใช่ไหมคะ เราพอเราอ่านโจทย์แล้ววิเคราะห์โจทย์แล้ว เราก็ต้องมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมคะว่าจะเป็นการบวกหรือเป็นการลบ จากโจทย์เนี่ยมันเป็นการบวก ดังนั้น 6 บวก 4 บวก 7 เท่ากับเท่าไหร่ ในการเขียนประโยคสัญลักษณ์นักเรียนอย่าลืมนะคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มการบวก ทีละขั้นตอนกัน ครูเขียน 6 บวก 4 บวก 7 ใช่ไหมคะ แต่ครูเนี่ยอยากที่จะบวก 6 กับ 4 ก่อน แล้วค่อยบวกด้วย 7 มันก็จะได้เป็น 10 บวกกับ 7 เท่ากับ 7 ต่อไปค่ะ เขียนเหมือนเดิมเลย ก็คือ6บวก4บวก7ใช่ไหมคะ แต่ครูเนี่ยเปลี่ยนคู่ใหม่แล้ว ครูเอา4กับ7บวกกันใช่ไหมคะ แต่6เรายังเขียนไว้เหมือนเดิมนะลูก แล้วก็เป็น4 6เหมือนเดิม แล้วก็4บวก7เป็น11ใช่ไหมคะ พอเราได้ผลบวกอย่างนี้แล้ว เราก็เอามาบวกกันก็คือ6บวก11ได้17เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้เราคู่ไป6กับ4ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็4กับ7ไปแล้ว แล้วคราวนี้เราเปลี่ยนคู่ใหม่ค่ะ ก็เป็น6บวกกับ7ได้13แล้วก็มาบวกกับ4ที่เหลือก็เป็น17ดังนั้นนะคะ ครูเนี่ยซื้อผลไม้ทั้งหมดกี่ผลลูก17ผลใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกัน เฉลยก็คือ ดังนั้น6บวก4บวก7เท่ากับ17แล้วก็ครูเนี่ยซื้อผลไม้ทั้งหมด17ผลค่ะ เก่งมากค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันนะ ก็75บวก9บวก45ใช่ไหมคะเรามาดูนะคะว่าครูจะเอาอะไรบวกกันก่อน ครูจับคู่ก็คือเอา75บวก9ได้เป็น84แล้วก็มาบวกกับ45ที่เหลือนะคะ ก็ได้เป็น129ต่อไปค่ะ75บวก9บวก45เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนคู่ใหม่ค่ะ เอา9กับ45คู่กันก่อน บวกกันก่อนได้เป็น54จากนั้นนะคะ ไปบวกกับจำนวนที่เหลือก็คือ75 54บวก75ได้129ค่ะ ต่อไปค่ะ75นะคะ ไปบวกกับ45ก่อนเนาะ ก็ได้เป็น120พอได้120ก็มาบวกกับ9ที่เหลืออยู่นะคะ ก็เป็น129เช่นเดิมค่ะ ดังนั้นนะคะ75บวก9บวก45เท่ากับ129นะคะ เห็นไหมคะว่าการบวกจำนวน3จำนวนเนี่ย จะบวกจากอันไหนก่อนก็ได้ จะจับคู่ไหนก่อนก็ได้ แต่เมื่อบวกกันแล้วนะคะ จะต้องถูก เสมอเนาะ จะต้องแบบว่า คำตอบเนี่ยจะต้องเท่ากันหมด ไม่ว่าเราจะบวกเอา75ไปบวก9ก่อน หรือจะเอา75ไปบวก45หรือยังไงก็ได้ค่ะว่าการบวกเนี่ยมันสามารถที่จะสลับที่กันได้นะคะ ดังนั้นเวลาสลับที่แล้วคำตอบจะต้องเท่ากันนะคะ นักเรียนพอจะทราบเลยใช่ไหมคะว่าการบวกจำนวน3จำนวนเป็นอย่างไร งั้นเราลองมา หาผลบวกโดยการตั้งบวกแบบ3จำนวนดูบ้างนะคะ แต่เราต้องทำอย่างไรคะ เราจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรามาดูนะคะ ตัวตั้งของเราตัวแรกก็คือ 234 นะคะ แล้วก็บวกกับตัวบวกทั้ง2ตัวก็เป็น 25 กับ 36 ใช่ไหมคะ เราจะต้องเริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อนนะคะนักเรียน ก็จะได้เป็น 4 หน่วยบวก 5 หน่วยเป็น 9 หน่วยใช่ไหมคะ บวกกับอีก 6 หน่วยก็เป็น 15 หน่วย แล้วก็ หรือ 1 10 กับ 5 หน่วย แล้วก็เขียนเลข 5 นะคะ ลงไปในหลักหน่วย แล้วก็ไปทด 1 10 นะคะ ในหลัก 10 เนาะ จากนั้นนะคะ เราก็มาดูที่หลัก 10 ค่ะ 30 นะคะ บวกกับ 2 10 ได้เป็น 50 บวกกับ 30 ก็เป็น 7ก็เป็น80 ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปบวกกับตัวทดอีก1 10 ก็เป็น 90 แล้วก็เขียนเลข 9 ลงไปในหลัก 10 ของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูที่ หลักร้อยของเรานะคะ ตัวบวกของเราไม่มีเลยนะคะ แล้วก็เป็น 0ก็เป็น 0 ไป หรือว่าเป็น 0 ร้อยนั่นเองนะคะ 2 บวกกับ 0 ร้อยก็ได้ 200 ค่ะ เก่งมากค่ะ ดังนั้นนะคะ 234 บวก 25 บวก 36 ได้เป็น 295 ค่ะ มาดูตัวอย่างนี้กันค่ะ 379 บวก 247 บวก 355 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ ครูจะย้ำเสมอว่านักเรียนจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อนนะคะ ก็คือ 9 หน่วยบวกกับ 7 หน่วย แล้วก็บวก 5 หน่วยนะคะ ได้เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน 7 บวก 9 เป็น 16 ใช่ไหมคะ 16 บวก 5 ก็เป็น 21 หรือ 21 หน่วยนะคะ ก็จะได้เป็น 2 10 กับ 1 หน่วย ก็เขียนเลข 1 ลงไปในหลักหน่วยนะคะ แล้วก็ทดเลข 2 ในหลัก 10 นะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาบวกที่หลัก 10 ของเรานะคะ 70 นะคะ บวกกับ 40 แล้วก็บวกกับ 50 นะคะ 70 บวกไปอีก 4 ก็เป็น 11 ใช่ไหมคะ บวกอีก 5 ก็เป็น 16แล้วก็บวกไปอีก 2 ด้านบนก็เป็น เท่าไหร่คะ 18 ใช่ไหมคะ 18 10 หรือ 100 กับ 80 นั่นเอง เราก็ทดนะคะ แต่เราก็เขียนเลข 8 นะคะ ลงไปในหลัก 10 ก่อนเนาะ แล้วก็ทดเลข 100 นะคะ ลงไปในหลักร้อยเนาะ โอเค ต่อไปเรามาบวกที่หลักร้อยกันค่ะ ก็คือ 300 บวกกับ 200 ได้เป็น 500 บวกกับ 300 อีกก็เป็นเท่าไหร่คะ 800 แล้วก็บวกกับตัวทดด้านบนอีก 100 เป็นเท่าไหร่คะ 800 บวกไปอีก 100 ก็เป็น 900 ใช่ไหมคะ โอเค แล้วก็เขียนเลข 9 ลงไปแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ 379 บวก 247 บวก 355 ได้เป็น 981 นะคะ 715 บวก 85 บวก 100 เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ นักเรียนจะต้องเขียนนะคะ ตั้งหลักนะคะ ให้ตรงกันหลักหน่วย หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ หลักร้อยก็ตรงกับหลักร้อยนะคะเรามาเริ่มบวกที่หลักหน่วยกันก่อนเนาะ 5 หน่วยนะคะ บวกกับ 5 หน่วยก็ได้เป็น 10 หน่วย แล้วก็ 10 หน่วยบวกกับ 0 หน่วยก็ได้ 10 หน่วยเหมือนเดิมนะคะ หรือ 1 10 กับ 0 หน่วย นักเรียนก็เขียนเลขอะไรคะ เขียนเลข 0 ในหลักหน่วย แล้วก็ทดนะคะ เลข 1 ในหลัก 10 เนาะ ต่อไปเรามาบวกที่หลัก 10 นะคะ ก็เป็น 1 10 บวกกับ 80 ได้เป็น 90 ทดอีก 1 10 ก็เป็นเท่าไหร่คะ 10 10 หรือว่า 100 กับ 0 10 ใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนเลข 0 นะคะ ในหลัก 10 นะคะ แล้วก็ทดนะคะ ทดเลข 1 นะคะ หรือ 100 ในหลักร้อยค่ะ ต่อไปเราไปดูที่หลักร้อยค่ะ ก็คือ 700 นะคะ ตรงนี้ก็คือ 0 ร้อยไม่มีนะคะ 700 บวกกับ 0 ร้อยก็ได้ 700 บวกกับเป็น 100 ก็เป็น 800 แล้วก็รวมกับตัวทดด้านบนอีก 100 ก็เป็นเท่าไหร่คะ 800 บวกไปอีก 100 ก็เป็น 900 นะคะ แล้วก็เขียนเลข 9 ลงไปในหลักร้อยแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ จะต้องตอบเท่าไหร่คะนักเรียน ดังนั้น 715 บวก 85 บวก 100 เท่ากับ 900 นะคะ เข้าสู่ช่วงคณิตศาสตร์ชวนคิด ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดเรื่องการหาผลบวกของจำนวน 3 จำนวนในหน้าที่ 88 ข้อที่ 1 แล้วก็ข้อที่ 2 จำนวน 2 ข้อโดยการแสดงนะคะวิธีการบวกนะคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นักเรียนจะต้องตั้งบวกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ถ้ามีตัวทดนักเรียนก็ต้องเขียนตัวทดด้วยนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบให้เรียบร้อยนะคะทำลงในสมุดนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ